สวัสดีครับ ชาว BearWolf Gaming นี่เราอยู่ในเกม Lies of P DLC Overture นะครับ อ่า อันนี้เป็น DLC ที่เพิ่งออกมาใหม่เป็น DLC ตัวแรกของเกมนี้เลยนะครับ อ่า ออกมาได้ประมาณเกือบเกือบอาทิตย์แล้ว ซึ่งอ่าผมตรงนี้ผมก็เล่นจบไปแล้ว แล้วก็ลองสังเกตดูว่าตรงจุดไหนเป็นจุดที่ฟาร์มเลเวลได้ อ่า ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่า DLC ตัวนี้เนี่ย เราได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างน้อยมาก แล้วก็ศัตรูนี่คือยากแบบมหาโหดเลย คือโดยปกติแล้วเนี่ยเกม Lies of P เนี่ยจะค่อนข้างที่จะสร้างความ balance ได้ดี แล้วก็เป็นมิตรกับผู้เล่นโดยพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้เกิดอีท่าไหนผู้สร้างอยู่ดีๆทำ DLC ตัวนี้ออกมาแล้ว ความยากมีความกระโดดขึ้นออกไปถึง สามถึงสี่ ขั้นนะครับ ซึ่งจากที่ผมสังเกตนะ อันนี้คือแต่ผมไม่แน่ใจนะ ผมคาดว่า DLC เนี่ยมันมีเงื่อนไขหลายอย่างเพิ่มเข้ามาจนสร้างความยุ่งยาก แล้วก็ศัตรูตีเราเนี่ยเหมือนจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย อันนี้คือผมไม่แน่ใจนะแต่ผมสังเกตดูว่า ไม่ว่าผมจะใช้ตัวละครตัวไหนปุ๊บเนี่ย ผมจะโดนศัตรูตี ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ทีถึงห้าที ก็ตายเลย แต่ถ้าเกิดศัตรูตีหนักๆปุ๊บเนี่ย คือผมอาจตายได้ในการโจมตีแค่สามทีเท่านั้น ถึงแม้ว่าผมจะเลเวลหลายร้อยก็เถอะ เออ ก็จะอยู่ใน rate นี้ตลอดเลย ซึ่งมีการประกาศออกมาแล้วว่า เดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยน balance เพื่อทำให้มีความสมดุลมากขึ้น คือตรงนี้คือเกมพวก Souls-like เนี่ยครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่า โดยหลักๆแล้วเนี่ย เขาจะไม่มีการปรับระดับความยากง่าย คือทุกคนต้องได้รับได้สัมผัสประสบการณ์เดียวกันหมดเลย เออ แต่อันเนี้ยคือมันเหมือนกับว่าเขาเพิ่มระดับความยากง่ายคือธรรมดา ง่าย แล้วก็ง่ายที่สุด ซึ่งตรงเนี้ยอ่าผมบอกเลยว่าไอ้ระดับธรรมดาของเขาเนี่ย โดยเฉพาะในเนื้อหา DLC นะ มันยากโดดมาก อืม จนทำให้ผู้เล่นบางคนนี่คือกดคะแนนแล้วก็รู้สึกไม่โอเคมากเลย อันนี้เพื่อนๆสามารถไปหาข้อมูลได้ตาม Reddit เลยนะ คือทุกคนไม่โอเคกับความยากที่มันเป็นแบบนี้อ่ะ อ่า นะ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลย ผมจะมาชี้จุดที่เราสามารถเก็บเลเวลได้ในเนื้อหา DLC นะครับผม อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ คือเราจะต้องเล่นมาจนถึง chapter ที่สี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมอ่าขออนุญาตชี้ให้ดูก่อนว่ามันเริ่มต้นตรงที่จุดไหนฮะ อืม นี่นะครับคือ chapter ที่สี่ จุด save ที่ Karst Lighthouse คือประภาคารเนี่ยครับ อืม คือตรงนี้ครับ ต้องบอกว่า ทำไมตรงนี้ถึงเป็นจุดฟาร์มเวลที่ง่ายที่สุด ความหมายคำว่าง่ายในที่นี้นะครับ คือมันไม่ใช่ว่า ศัตรูฆ่าง่ายหรืออะไรนะ คือมันก็ยากมหาหินเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ที่เราฟาร์มแล้วได้ง่าย แล้วก็ สามารถ ขึ้นได้ดีกว่าที่อื่นก็เพราะว่า เรามีตัวช่วยครับ
Huh.
อ่ะ มาดูกันเลย
Okay, now, don't quote me on this, but I'm pretty sure the legendary stalker is nearby.
อืม คือเนื้อหา ดี แอล ซี เนี่ยคือเราอะย้อนเวลามา มาที่อดีต แล้วก็เพื่อให้มาแก้ไขแล้วก็มา อ่าช่วยเหลือเพื่อนเราด้วย แล้วก็ทำให้เราได้ทราบถึงปูมหลังและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนหน้าในเรื่องเรื่องหลักนะครับ
Who are you? You look familiar.
อืม
Wait.
นี่คือที่ห้อยคอของโรมิโอที่เราได้มาในเนื้อเรื่องหลัก เจ๊คนนี้เขาจะจำเรา เอ่อ ค่อนข้างที่จะแบบออกแนวคุ้นๆนะครับ เพราะว่า
Romeo's locket.
ในยุคของเจ๊เนี่ยคือเราเนี่ยคือตายไปแล้ว เออ แต่ตอนนี้คือเราอยู่ในร่างพับเพจแถมเป็น คนที่โตขึ้นมาหน่อยละ เจ๊ก็เลยเอ๊ะ คุ้นๆใช่เปล่าหน้าอะไรเงี้ย แต่หน้ามันใช่นี่หว่าว่าเป็น คาโลคนที่รู้จัก อืม
This is something very but um, I see the trap, but
อ่า ผมขออนุญาต ข้ามบทสนทนาไปให้เร็วๆหน่อยนะ
fine.
คลิปจะได้ไม่ยาว
The tracker. That's it. This photo. I was to tell you the truth. We have I no time. Future like to say there's no. We must find a way and the so.
อย่างพวกเอกสารหรืออะไรที่เราได้มาเนี่ยครับ พอได้มาพยายามกดอ่านนะ เพราะว่าในนั้นบางทีมันจะมี
You must be part of this. Is the entrance to the Roses.
Target ซ่อนอยู่ด้วย อืม
Head out once you're ready. I'll wait for you outside.
อ่า การเก็บเลเวลจะเริ่มจากตรงนี้ครับ ก่อนอื่นเลยคือเดินตามเจ๊ได้ไหมครับ คือมือศัตรูเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปคือแม่งยากมหาหินมากเลย อืม แต่ที่ว่า
Come on, we need to follow.
เออเรา เก็บง่ายขึ้นเพราะว่าเรามี เจ๊คนเนี้ยครับ เออ นางจะเป็น เอ็น พี ซี ที่ช่วยให้เราอะเดินทางไปได้ง่ายขึ้น เพราะนางเก่งสุดๆเลย อืม มีท่าไม้ตายที่แบบว่า ตูมตาม แล้วก็เวลาเราสู้กับศัตรูเนี่ย เวลาศัตรูแบบว่ามาโจมตีเราแล้วเราแบบเหมือนประมาณว่ากำลังจะเสียท่าเงี้ย เจ๊แกจะแบบว่าจะรีบมาช่วยเราทันทีเลย ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าเออ มันเก็บเลเวลง่าย เพราะว่านางคอยช่วยเราสู้กับศัตรู และศัตรูตามทางจากจุดนี้เป็นต้นไปนะครับ เอ่อ จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดุพอสมควรเลย อืม เพราะอย่างใน ดี แอล ซี เนี่ยบางคนเนี่ยคือ โอ้โหแบบ ตายแบบกระหน่ำแหลกมากเลยอ่ะแล้วก็ การ ที่เราเราตายเนี่ยอย่างเราโซมันจะตกถูกไหม
Another one down. Keep going.
ดี แอล ซี มันเพิ่มเติมตรงที่ว่าช่วงที่โซมันตกเนี่ยครับแล้วจังหวะที่เราเดินทางไปเก็บโซกลับคืนมาเนี่ย แล้วเราเจอศัตรูโจมตีไอโซที่เราหล่นทำหล่นไว้เนี่ยครับมันจะค่อยลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะเออมันเป็นเงื่อนไขที่เพิ่มขึ้นมาในเนื้อหา ดี แอล ซี ดังนั้นการที่จะทำให้โซที่ตกอยู่กลับมามีจำนวนเท่าเดิม
Why have you stopped?
คือเราต้องฆ่าศัตรูตัวนั้นให้ได้ครับ มันถึงจะกลับมาเหมือนเดิมอืมแต่ถ้าเราฆ่าไม่ได้หรือหนีมันไปหรืออะไรเงี้ย โซที่เราทำตกอยู่แล้วตอนยังเก็บไม่ได้เนี่ยมันลดแล้วก็คือจะลดเลยนะ เนี่ยครับที่ผมบอกว่าเนี่ยเจ๊เขาช่วยเรา
Kill you all.
จากจุดเนี้ย เมื่อกี้ตอนที่ผมเดินออกเดินทางมาโซผมจะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยถูกไหมอ่า ตอนนี้ผมเริ่มได้ขึ้นมาแล้วอืม พันห้าแล้วอ่า ไปตามทางเลยเลย ไปไปเนี่ยเห็นไหมโอ้ ผมคิดว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่จะทางทีมงานกำลังรวบรวมข้อมูลแล้วก็กำลังจะปรับ balance เกมใหม่อะครับ อืม เพราะว่ามันมันมันยากจริงเออคือหมาธรรมดากัดเราสามทีตายอย่างเงี้ยโอ้โห
Too shabby.
มันเกินไปมากเลยตอนที่เราเลเวลร้อยกว่าเลยนะเออ อ่าผมขอแนะนำเลยนะถ้าเกิดคนที่เพิ่งเล่นเกมเนี้ยแล้วยังอยู่ในรอบแรกอยู่เนี่ย แล้วจะเข้ามา ดี แอล ซี ได้เนี่ยมันจะต้องเล่นมาจนถึง chapter ที่เก้าก่อน อืม แล้วก็ เลเวลที่แนะนำคือจะอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยสิบสองขึ้นไปครับถึงจะ
We're wasting time. Time to move out.
อ่า ง่ายหน่อยไม่ตึงมือมาก
You have some skill.
ถ้ามาโดยเลเวลยังไม่ถึง หนึ่งร้อยปุ๊บเนี่ย
You must have had a good teacher.
บอกได้เลยครับโอ้โห ยาก
Let's go. We don't have much time.
อืม เห็นไหม คือตอนช่วงแรกด่านสวนสัตว์อ่ะโอ้ยมันยากมากนะไอ้หมีขาวเนี่ยคือแบบมันตบเราแบบสองทีตายเลยอ่ะ เออ โอ้ย นี่คือที่เห็นว่าโอ้โหผมแบบเออโดนโดนโจมตีแล้วลดน้อยลงคือเลเวลแบบผม
Somewhere else.
สองร้อยกว่าเลย นะเออ
Never again.
เห็นไหม น่าจะแบบรีบมาช่วยเราทันทีเลย อืม อย่างถ้าเรามาคนเดียวแล้วเจอหมีสองตัวเนี่ยตายครับ โดนตบตาย อืม เพราะว่าแบบ DLC เนี่ย เวลาเราจะไปเก็บ เลเวลหรือฟาร์มเนี่ยครับ คือ ศัตรูเนี่ยมันให้น้อยมาก เออ
Your stance, the way you move, it's
แถมแบบ ถ้าเราพลาดท่าตายมา มันก็ยิ่งเสียเวลาทำให้เราไม่สามารถที่จะฟาร์มได้ถูกป่ะ
oddly familiar.
ผมถึงแนะนำว่าให้มาฟาร์มที่จุดนี้เพราะว่ามีเจ๊คอยช่วยอยู่ แล้วดูนางเก่งมากเลยนะ นางเป็น stalker ในตำนานอ่ะ อืม อืมนะ นางบุก บุกทะลวงให้เราเลยเป็นแนวหน้าเลยอ่ะ อืมเห็นไหมเนี่ยศัตรูกิ๊กจะตีเราแล้วขนาดเนี้ยคิดดู คนบ่นกันเยอะมากครับกับ DLC ตัวนี้ในเรื่องของ เอ่อ balance monster ตีแรงเกิน ไปเออ
I will light the way.
อู้ monster ตีแรงเกินไปแล้วก็แบบ
I will endure. I must.
โซที่ให้ก็น้อยอะไร เงี้ยอืม
At least until we reach the estate.
บอสแต่บางตัวเนี่ยคือบางทีเราสามารถโดนมันโจมตีตายได้ในสองทีเลยนะ อืม น่ากลัวมาก อืม คนนี่บ่นกันละงมเลยครับ
Don't take your eyes off the enemy!
เนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยผม
Are you hurt?
เดินทางมา ตอนแรกมีโซแค่หลักร้อยครับ มาถึงตอนนี้ผมได้หมื่นแปดแล้วเห็นไหม อืม อย่างถ้าเกิดว่าเรา อยากให้ได้อ่าโซมากกว่านี้เราก็อาใส่ เครื่องรางชิ้นนี้นะครับ อ่า เมื่อกี้นี้ผมก็ลืมบอกไปนะ ใส่ชิ้นนี้ครับ มันจะทำให้เราได้โซเยอะขึ้น อ้อเกือบลืมไป อ่า นี่ ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือมันเป็น รอบพัดที่หนึ่งนะครับ อืม โซมันก็เลยได้เยอะกว่าปกตินิดหน่อย <laughs> เออ แต่จากเท่าที่ผมดูนะ ถ้าเป็นรอบปกติปุ๊บเนี่ย เออ เราเดินทางมากับเจ๊เนี่ย โอ้โหหมาดุเนี่ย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 โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเราตกในอันตรายปุ๊บเจ๊จะจูวิ่งมาช่วยละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโห
Another one down. Keep going.
แล้วหมานี่มันโจมตีนะ แม่งผัดเวรกันตีอ่ะ คือตัวนี้ตีเสร็จปุ๊บ ตัวนี้ต่อ คือมันจะไม่มาพร้อมหมดแล้วมันจะผัดเวรกันทำให้แบบว่าโจมตีเราได้ต่อเนื่องเลยอ่ะ อืม
Have we... Have we met before by some chance?
I'll create an opening. Watch my back. This is the end!
นี่เห็นไหม นางเก่งมาก เนี่ยแล้วก็พวกลิงบาบูลิงกอริลลาพวกนี้มัน ตีหนักตีแรงแล้วมันมีความไวสูงด้วย คิดดูครับ ยังไม่ทันได้ฟาร์มมาตายก่อนตลอด มีเจ๊มาทำให้เราแบบว่าฟาร์มง่ายขึ้นเยอะแล้วก็ศัตรูแถวเนี้ย
Keep going.
ค่อนข้างที่จะให้ให้เยอะกว่าพื้นที่อื่น นะ อย่างนี้ผมฆ่าตัวหนึ่งผมได้แบบห้าร้อยกว่าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเล่นรอบแรกเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่รอบพัดเนี่ยตัวพวกนี้ก็อาจจะได้อยู่ที่ประมาณตัวละสองร้อยกว่า อืม แต่นี่ผมรอบพัดไง เลยจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อย อืม อืมเนี่ยเห็นไหม ง่ายขึ้นเยอะเลย เนี่ย อย่างตอนที่ผมออกเดินทางผมมีโซอยู่หลักร้อยเห็นไหมตอนนี้ผมอยู่ได้มาสองหมื่นแปดละ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรอบแรกที่ไม่ใช่รอบพาร์ทแบบผมน่ะเท่าที่ผมอ่าไปลอง เซิร์ฟเซิร์ฟสำรวจดูนะ
Keep moving.
เราจะได้ รอบหนึ่งอยู่ที่ประมาณหมื่น หมื่นกว่าประมาณหมื่นห้า อืม อืม นี่นะครับคือตรงเนี้ย อ่าเราเดินทางมาถึงจุดสะพานตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีบอสตัวหนึ่งโผล่มาเป็น mini boss พอหลังจากฆ่า mini boss ตัวนี้เสร็จปุ๊บเพื่อนๆไม่ต้องเดินไปข้างหน้านะครับ ให้อยู่ตรงที่สะพานนี้แล้วก็ใช้ ไอเทม warp กลับไปถึงจุด save ที่เรามา เจ๊ก็จะตามกลับมาด้วย
Keep moving.
แล้วเราก็อ่ะฟาร์มแบบเนี้ยเดินวนไปแบบเนี้ยเรื่อยๆเนาะ อ่า อืม อืม โอ้ โอ้ อืม โอ้ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เจ๊เจ๊จัดการให้เนี่ยเห็นไหม เออ
Some legendary stalker I am.
เจ๊
Useless title.
ต้องรบกวนเจ๊หน่อยแล้วนะเนี่ยพอเราฆ่าบอสตัวนี้เสร็จเราไม่ต้องไปข้างหน้านะครับถ้าไปที่ข้างหน้าปุ๊บเนี่ยคือเราจะไปพื้นที่อื่นแล้วในเรื่องจะดำเนินต่อเจ๊ก็จะไม่มาร่วมไม่มาร่วมทางกับเราละดังนั้นให้เราสิ้นสุด
Let's go.
ที่ จุดจุดนี้
We don't have much time.
แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับ วาร์ปกลับไปที่จุด save ล่าสุด อืม เนี่ยเห็นไหม เจก็จะถูกเราลากกลับมาด้วย แล้วก็เดินกลับไปนี่ครับวนไปวนมาเออ นี่แหละครับเป็นจุดเก็บเลเวลที่ ใครอยากจะเก็บตรง เอ ดี แอล ซี อ่ะผมแนะนำให้เป็นจุดจุดเนี้ยแล้วก็ให้มีเจอยู่ดีที่สุดเนาะอืม ส่วนถ้าในเรื่องปกติเนี่ยอ่าเมื่อประมาณปีประมาณสองปีก่อนตอนที่เกมออกมามันผมจะได้ทำไปละแต่เดี๋ยวขอ recap อีกนิดนึงแล้วกันถ้าใครไม่มี ดี แอล ซี แล้วอยากจะเก็บเลเวลในเนื้อเรื่องหลักผมแนะนำให้มา ตรงนี้ครับ chapter ที่เจ็ด ให้มาตรงส่วนที่เป็นส่วนของห้างเนี่ยครับ arcade อืม แต่ผมคาดว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หน้าแหละ ถ้าถ้าถ้าข่าวไม่มั่วนะ อ่าแล้วเขาบอกว่าอาจจะปรับสมดุลเกมใหม่เนี่ย ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หน้าก็น่าจะเสร็จแล้วอืม อ่ะพอมาถึงตรงนี้นะครับ มาถึงจุดนี้เลยเนี่ย เห็นป้ายตรงนี้ที่เป็นรูปดาวเนี่ย เธอเดินมาเลยครับ อืมแล้วก็ มาเก็บกับไอ้ตัวนี้ อืม เออได้สี่พันห้า เออเยอะ เยอะพอสมควรเลยอืมนี่ อืม อืม pattern เดิมเลยครับ อืม โอ้ย เนี่ย พอมาถึงนี่ปุ๊บก็ มาตรงนี้ โอ้ อืม แต่จริงๆแล้วนะ ถ้าเกิดจะฟาร์มเวลนะผมว่า มาฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องไปถึง chapter สี่แล้วก็ไปฟาร์มตรง ดี แอล ซี หรอก เออ แต่นี่คือแบบว่าอ่าผมแนะนำเพื่อให้เพื่อนๆมีทางเลือกไง เออ เนี่ยครับ พอมาถึงตัวนี้ปุ๊บก็ กลับมา สำรวจ นี่ อืม เพื่อศัตรู respawn มาใหม่ แล้วก็ทำแบบเดิมเลยครับ เดินไป แต่ละรอบแต่ละรอบ เป็นจุดเก็บเลเวล จุดฟาร์มที่ อ่า ไวที่สุดแล้ว คือพื้นที่ในห้างส่วนตรงนี้เนาะ โอเค สำหรับ อ่า คลิปก็อาจจะออกช้าไปหน่อย เออ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณที่ยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมานะครับ ก็ขอบคุณมากเลย รักเพื่อนๆทุกคนครับผม